มันใช่เลยค่ะ ผ่าน อ้าย เผ็ดจัดจ้านชีสค่ะ ฟันธง นี่คุณแม่จะมารีวิวนะคะ มาม่าเกาหลีนะคะรสไก่เผ็ดจัดจ้านแบบแห้ง คุณแม่จะลองดูนะคะว่ามันจะจัดจ้านสมคำร่ำลือหรือเปล่าคะ ผักใส่ตามชอบเลยนะคะ แต่แนะนำนะคะ ให้หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้ เวลานั้นมันจะขลุบคลุบคลุบคลีคลุบคลุบคลุบคลีโอ้ไม่รู้พูดถูกหรือพูดถูกหรือพูดผิดนะคะ นี่แหละค่ะ รีบพูดค่ะ เดี๋ยวลูกจะพูดแทรกค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Madame Fondu นะคะ วันนี้เจอ Madame Fondu อีกแล้วค่ะ เห็นเขากล่าวกันไว้หลายคนเนาะว่ามาม่าเกาหลีเผ็ดจัดจ้านจี๊ดมาก Madame Fondu อยากลองค่ะ ว่ามันเป็นยังไงอ่ะอร่อยหรือเปล่า แต่ดูสีหน้าเขาก็ไม่แพ้มาม่าไทยเลยนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ไม่แพ้มาม่าไทยชนะ หอมชนะคะอืมลองดูค่ะ ดูดิ อืม อืม มันได้ค่ะ อร่อย โรยผักสลัดเข้าหน่อยใส่ หัวไชเท้า อืม อืม อืมไก่จ้างอ่ะ อร่อย ได้เลย อืม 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 มันใช่เลยค่ะ ผ่าน อ้าย เผ็ดจัดจ้านชีสค่ะ ฟันธง อืม อืม ไข่ เปิ้ลจะทำแบบ ต้มไม่ค่อยสุกมาก ชอบแบบย่างอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ อืม เพิ่งรู้นะคะ ว่าคนเกาหลี เขาก็กินเผ็ดขนาดนี้ค่ะ เพิ่งรู้ค่ะ นึกว่ามีแต่คนไทยค่ะ อืม มันใช่มากตรงนี้ค่ะ จัดจ้าน แต่เปิ้ลเอามาปรุงเพิ่มนะคะ เอามาปรุงเพิ่ม ตามคลิปที่ทำให้ดูเลยค่ะ ว่าใส่ซอสอะไรบ้าง อร่อยมาก ต้องทำตามเปิ้ลนะคะ อันนี้สูตรเราเองเลยค่ะ สูตรเปิ้ลเองเลย อร่อย อร่อยกว่าของเขาอีก มันจะมีความ เปิ้ลจะใส่น้ำตาลไปด้วยนิดนึงเนาะ แล้วก็ ใส่ซอส เอ่อ ที่เป็นซอสไชนีสนั่นแหละค่ะ โซซาซอส แล้วเปิ้ลก็จะใส่ มะนาวไปนะคะ ฮ่าฮ่า อร่อยเลยทีเนี้ย อืม อืม เนื้อแห้ง หวานอมเปรี้ยวกลมกล่อม แซ่บนัวในสูตรของเราค่ะ อืม อ่ะพวกเรา สู้ซ่านแบบเรา So good and so spicy. เผ็ดมาก กินจนน้ำหูน้ำตาไหลค่ะ อืม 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 สำหรับคลิปนี้นะคะ เปิ้ลช่องมาดามฟองดูขอลาไปเท่านี้เลยค่ะ เปิ้ลแวะมาทักทาย พี่ๆน้องๆเพื่อนๆป้าๆน้าอา ทั้งหลายนะคะ ตอนยามค่ำยามเย็นค่ะ <laughs> เพราะว่ามีเวลาช่วงนี้แค่ช่วงเวลาค่ำๆเย็นๆอย่างนี้นะคะ ก็เลยแวะมาทักทายทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามฝากกดกระดิ่งนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้เปิ้ลหน่อยนะคะ ถูกใจหรือไม่ถูกใจชอบแบบไหนบอกได้ค่ะ แนะนำน้องใหม่ยูทูบเบอร์หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บอนนู